กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมังอัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลก็มี ธรรมที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศลก็มี สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา อาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกเป็นสุขก็มี ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกเป็นทุกข์ก็มี ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ก็มี วิปากธรรมา วิปากธรรมธรรมา เนวาวิปากนาวิปากธรรมธรรมา ธรรมที่เป็นผลก็มี ธรรมที่เป็นเหตุแห่งผลก็มี ธรรมที่ทั้งไม่เป็นผลและไม่เป็นเหตุแห่งผลก็มี อุปาเทนุปาทานิยธรรมา อนุปาเทนุปาทานิยธรรมา อนุปาเทนานุปาทานิยธรรมา ธรรมที่ถูกยึดมั่นและเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ไม่ถูกยึดมั่นแต่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ทั้งไม่ถูกยึดมั่นและไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา อาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา อาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา ธรรมที่เศร้าหมองและเป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี ธรรมที่ไม่เศร้าหมองแต่เป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มีสวิตากสวิจารธรรมา อวิตากวิจารมัตตธรรมา อวิตากวิจารธรรมา ธรรมที่มีวิตกคือความตรึกและมีวิจารคือความตรองก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกมีแต่วิจารก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกและวิจารก็มี ปีติสหคตาธัมมา สุขสหคตาธัมมา อุเบกขาสหคตาธัมมา ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความเอิบอิ่มใจก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความสุขก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความวางเฉยก็มี ญาณทัสสเนนะปะหาตพาธัมมา ปริกรรมภาวนายาปะหาตพาธัมมา เนวญาณทัสสเนนานะปริกรรมภาวนายาปะหาตพาธัมมา ธรรมที่พึงละด้วยญาณทัศนะก็มี ธรรมที่พึงละด้วยปริกรรมภาวนาก็มี ธรรมที่ละไม่ได้ทั้งด้วยญาณทัศนะ และด้วยบริกรรมภาวนาก็มี ญาณทัสสเนนะปะหาตปะเหตุกาธัมมา ปริกรรมภาวนายาปะหาตปะเหตุกาธัมมา เนวญาณทัสสเนนะนะปริกรรมภาวนายาปะหาตปะเหตุกาธัมมา ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยญาณทัศนะก็มี ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยบริกรรมภาวนาก็มี ธรรมมีสาเหตุที่ละไม่ได้ด้วยญาณทัศนะและไม่ได้ด้วยบริกรรมภาวนาก็มี อาจายคามิโนธัมมา อาปัจจยคามิโนธัมมา เนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมา ธรรมที่นำไปสู่การสั่งสมก็มี ธรรมที่นำไปสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี ธรรมที่ไม่นำไปทางสู่การสั่งสมและสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี เสขธรรมาอเสขธรรมา เนวเสขนาเสขธรรมา ธรรมที่เป็นของอริยบุคคลผู้ยังต้องศึกษาอยู่ก็มี ธรรมที่เป็นของผู้บรรลุอรหัตผลซึ่งไม่ต้องศึกษาแล้วก็มี ธรรมที่ไม่เป็นทางของผู้ยังต้องศึกษาและผู้ไม่ต้องศึกษาก็มี ปาริตาธัมมา มหคตาธัมมา อัปปมานาธัมมา ธรรมที่ยังเล็กน้อยก็มี ธรรมที่ถึงภาวะใหญ่แล้วก็มี ธรรมที่ประมาณไม่ได้ก็มี ปาริตารัมมนาธัมมา มหคตารัมมนาธัมมา อัปปมานารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีสภาวะที่ยังเล็กน้อยเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะที่ถึงภาวะใหญ่แล้วเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะอันประมาณไม่ได้เป็นอารมณ์ก็มี หีนาธัมมา มัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา ธรรมอย่างสามก็มี ธรรมอย่างกลางก็มี ธรรมอย่างประณีตก็มี มิจฉาตานิยตาธัมมา สัมมัตตานิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา ธรรมที่แน่นอนฝ่ายผิดก็มี ธรรมที่แน่นอนฝ่ายถูกก็มี ธรรมที่ไม่แน่นอนก็มี โสตาปฏิมาคารัมมนาธัมมา โสตาปฏิมาคาเหตุกาธัมมา โสตาปฏิมาคาธิปติโนธัมมา ธรรมที่มีโสดาปฏิมาคเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีโสดาปฏิมาคเป็นเหตุก็มี ธรรมที่มีโสดาปฏิมาคเป็นประธานก็มี อุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา ธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็มี ธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็มี ธรรมที่จะเกิดขึ้นก็มี อติตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อนาคตาธัมมา ธรรมที่เป็นอดีตก็มี ธรรมที่เป็นปัจจุบันก็มี ธรรมที่เป็นอนาคตก็มี อติตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีอดีตเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีปัจจุบันเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีอนาคตเป็นอารมณ์ก็มี อาชัตตาธัมมา พหิทธาธัมมา อาชัตตาพหิทธาธัมมา ธรรมภายในก็มี ธรรมภายนอกก็มี ธรรมทั้งภายในและภายนอกก็มี อาชัตตารัมมนาธัมมา พหิทธารัมมนาธัมมา อาชัตตาพหิทธารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีสภาวะภายในเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะทั้งภายในและภายนอกเป็นอารมณ์ก็มีสนิทัสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทัสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทัสนาปฏิฆาธัมมา ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ก็มี ธรรมที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ก็มี ธรรมทั้งที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ก็มี กุศลธรรมาพระธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุขอกุศลธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นความทุกข์อัพยากตาธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากฤตเป็นจิตกลางกลางอยู่กาตเมธรรมากุศลธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ยาสมิงสมัยเยในสมัยใด กามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตัง กามาวจรจิตที่ร่วมด้วยโสมนัสคือความยินดี ญาณสัมปยุตตังประกอบด้วยญาณคือปัญญาเกิดขึ้นปรารภอารมณ์ใดๆ ภูตรูปารมณังวามีอารมณ์ทางรูปก็ดี สัทธารมณังวางอารมณ์ทางเสียงก็ดี คันธารมณังวางอารมณ์ทางกลิ่นก็ดี รสารมณังวางอารมณ์ทางรสก็ดี โผฏฐัพพารมณังวางอารมณ์สัมผัสกายก็ดี ธรรมารมณังวางอารมณ์นึกคิดทางใจก็ดี ยังยังวาปนาราปตาสมิงสมเยสัมผัสโสติ ในสมัยนั้นสัมผัสและความไม่ฟุ้งซ่านย่อมมี เยวาปนาตัสมิงสมเยอีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้นธรรมเหล่าใด อัญเยปิอาทิปฏิจจสมุปปนนาอรูปิโนธัมมา แม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปอาศัยกันและการเกิดขึ้น อิเมธัมมากุศลาธรรมเหล่านี้เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุขปัญจขันธาขันธ์ห้าคือ รูปขันโทรูปขันธ์รูปกายรูปความคิดเวทนาขันโทเวทนาขันธ์ความเสวยอารมณ์ทางกายและใจ สัญญาขันโทสัญญาขันธ์ความจำได้ไม่รู้ สังขารขันโทสังขารขันธ์ความนึกคิดปรุงแต่ง วิญญาณขันโทวิญญาณขันธ์ความรู้แจ้งในอารมณ์ ตถาคตโมรูปขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมดรูปขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินเจรูปังรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตปัจจุบันนานาคตังที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตอาชตังวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกังวาสุขุมังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม เหนังวาปณีตังวาเหลวก็ตามประณีตก็ตาม ยังทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวาย่นกล่าวร่วมกัน อายังวุจติรูปขันโทเรียกว่ารูปขันธ์ตาถกตโมเวทนาขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดเวทนาขันธ์เป็นอย่างไร ยากาจิเวทนาเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตปัจจุบันนานาคตาที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตอาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตาม โอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนาวาปณีตาวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม ยาทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวาย่นกล่าวร่วมกัน อายังวุจติเวทนาขันโทเรียกว่าเวทนาขันธ์ตาถคตโมสัญญาขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมดสัญญาขันธ์เป็นอย่างไร ยากาจิสัญญาสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตปัจจุบันนานาคตาที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต อาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนาวาปณิตาวาเหลวก็ตามประณีตก็ตาม ยาทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิเปตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติสัญญาขันโทเรียกว่าสัญญาขันธ์ตาถกตโมสังขารขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดสังขารขันธ์เป็นอย่างไร เยเกจิสังขาราสังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตปัจจุบันนานาคตาที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต อาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตาม โอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนาวาปณิตาวาเหลวก็ตามประณีตก็ตาม เยโทเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติสังขารขันโทเรียกว่าสังขารขันธ์ ตาถกตโมวิญญาณขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมดวิญญาณขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิวิญญาณังวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตปัจจุบันนานาคตังที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตอาชตังวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกังวาสุขุมังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนังวาปณิตังวาเหลวก็ตามประณีตก็ตาม ยังทูเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิเปตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติวิญญาณขันโทเรียกว่าวิญญาณขันธ์สังขโหอสังขโหการสงเคราะห์การไม่สงเคราะห์คือ สังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์แล้วอสังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ สังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้ อสังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ สัมปโยโควิปโยโคการอยู่ด้วยกันกันพลัดพรากกันคือ สัมปยุตเตนะวิปยุตตังการพลัดพรากจากสิ่งที่อยู่ด้วยกัน วิปยุตเตนะสัมปยุตตังการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดพรากไปอสังคหิตังจัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ ชาปัญญติโยบัญญัติหกประการอันบัณฑิตผู้รู้พึงบัญญัติขึ้นคือ ขันธปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันเรียกว่าขันธ์มีห้า อายตนะปัญญติการบัญญัติธรรมอันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์และไม่ทุกข์เรียกว่าอายตนะมีสิบสอง ธาตุปัญญติการบัญญัติธรรมที่ทรงตัวอยู่เรียกว่าธาตุมีสิบแปดสัจจปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงเรียกว่าสัจจะมีสี่คืออริยสัจสี่อินทรียปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่เรียกว่าอินทรีย์มียี่สิบสอง ปุคคลปัญญติการบัญญัติจากพวกบุคคลของบุคคลทั้งหลายกิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญติบุคคลบัญญัติของบุคคลมีเท่าไร สมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตผู้พ้นในการบางคราวผู้พ้นอย่างเด็ดขาดกุปธรรมโมอกุปธรรมโมผู้มีธรรมที่กำเริบได้ผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมผู้มีธรรมที่เสื่อมได้ผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้ เจตนาภโพอนุรักขณาภโพผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนา ผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา ปุถุชโนโคตรภูผู้เป็นปุถุชนผู้คร่อมโคตรพโยปรโตอภโยปรโตผู้เว้นชั่วเพราะกลัวผู้เว้นชั่วไม่ใช่เพราะกลัว ภาภาคมโนอภาภาคมโนผู้ควรแก่มรรคผลนิพพานผู้ไม่ควรแก่มรรคผลนิพพานนิยโตอนิยโตผู้เที่ยงผู้ไม่เที่ยง ปฏิปันนโกภเลติโต ผู้ปฏิบัติในอริยมรรคผู้ตั้งอยู่ในอริยผล อรหะอรหัตตายปฏิปันโนผู้เป็นพระอรหันต์ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาถาปรมาเทนาติ ค้นหาบุคคลไม่ได้โดยประมาทคือความหมายอันแท้จริงหรือ อามันตาถูกแล้วโยสัจฉิกัตโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลปติ สัจฉิกัตถปรมาเทนาติปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาตคือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือนาเหวังวัตเพท่านไม่ควรกล่าวอย่างนั้น อาชานาหิเนกหังอันจิปุคโลอุปลปติสัจฉิกัตถปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตเพ โยสัจฉิกัตโทปรมาโทตโตโสปุคโล อุปลปติสัจฉิกัตถปรมาเทนาติเมชา ท่านจงรู้นิกหาการข่มปรามเถิดถ้าท่านค้นหาบุคคลไม่ได้โดยประมาทคือโดยความหมายอันแท้จริงแล้วท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมาตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาทคือโดยความหมายอันแท้จริงนั้นคำตอบของท่านที่ว่าปรมาตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาทคือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิดเยเกจิกุศลธรรมาธรรมบางเหล่าเป็นกุศล สาเพเตกุศลมูลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีกุศลเป็นมูล สาเพเตธัมมากุศลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศล เยเกจิกุศลธรรมา ธรรมบางเหล่าเป็นกุศล สาเพเตกุศลมูลาธรรมบางเหล่าเป็นกุศล สาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลา อีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูลสาเพเตธัมมากุศลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล เหตุปัจจโย ธรรมที่มีเหตุเป็นปัจจัย รูปารมณปัจจโยธรรมที่มีรูปารมณ์เป็นปัจจัย ฉันทาธิปติปัจจโยธรรมที่มีฉันทาธิบดีเป็นปัจจัย อนันตรปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยไม่มีอะไรขั้นในระหว่างสมนันตรปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยมีที่สุดเสมอกัน สหชาตปัจจโยธรรมที่เกิดพร้อมกับปัจจัยอัญญมัญญปัจจโยธรรมที่เป็นปัจจัยของกันและกัน นิสยปัจจโยธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัยอุปนิสัยปัจจโยธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัยปุเรชาตปัจจโยธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัย ปัจฉาชาตปัจจโยธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัย อาเสวนปัจจโยธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัย อตีตกรรมปัจจโยธรรมที่มีอดีตกรรมเป็นปัจจัย วิปากปัจจโยธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัยกวลิงการาหารปัจจโยธรรมที่มีกวลิงการาหารเป็นปัจจัยจากคุณทริยปัจจโยธรรมที่มีจากขุนสีเป็นปัจจัย ปฐมฌานปัจจโยธรรมที่มีปฐมฌานเป็นปัจจัยโสตาปฏิมาคปัจจโยธรรมที่มีโสตาปฏิมาคเป็นปัจจัยสัมปยุตตปัจจโยธรรมที่มีการประกอบเป็นปัจจัยวิปยุตตปัจจโยธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัยอัตถิปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยนัตถิปัจจโยธรรมที่ไม่มีปัจจัยวิคตปัจจโยธรรมที่มีการอยู่ปราศจากเป็นปัจจัยอวิคตปัจจโยธรรมที่มีการอยู่ไม่ปราศจากเป็นปัจจัยทุกข สมุทัยมรรคนิโรธปัจจโยธรรมที่มีทุกขสมุทัยมรรคนิโรธเป็นปัจจัย นิพพานปัจจโยธรรมที่มีนิพพานเป็นปัจจัย